น้องนก น้องนกไปตลาดนัดกัน
โหยสงสัยกูไปไม่ไหวแล้วล่ะพี่ปู
ตายแล้วทำไมทิชชู่กองโตขนาดนี้เนี่ยไม่สบายหรือเปล่า
หืมไม่รู้เหมือนกันพี่ปู แต่แอร์มันเย็นน่ะน้ำมูกมันก็เลยไหล
แล้วกินยาหรือยัง
ยังไม่รู้จะกินอะไรดีเนี่ย
นี่เลย
อะไรอะ
ยาคลอเฟนิรามีนทานซะจะได้ช่วยลดน้ำมูก
อื้อหือพกยามาด้วยเหรอพี่
แน่นอนจ้ะ
แล้วมันเป็นยาอะไรอะ
อ๋อ คลอเฟนิรามีนเนี่ยเป็นยาลดน้ำมูกและแก้แพ้ยาตัวนี้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายซึ่งถือว่าเป็นยาที่มีความปลอดภัยและราคาถูก คลอเฟนิรามีนเนี่ยจึงจัดเป็นยาสามัญประจำบ้านเลยรู้ไหม ผู้ใหญ่เนี่ยสามารถรับประทานได้ครั้งละ 1-2 เม็ดแต่ไม่ควรเกินวันละ 12 เม็ดนะส่วนเด็กเนี่ยอายุตั้งแต่ 6-12 ปีเนี่ยก็ทานได้ครั้งละ 1 เม็ดแต่ไม่ควรเกินวันละ 6 เม็ด และสิ่งที่ควรคำนึงถึงมากที่สุดเนี่ยก็คือยานี้เมื่อใช้แล้วเนี่ยจะทำให้เกิดอาการง่วงนอน แต่ก็มียาบางชนิดที่ไม่ทำให้เกิดอาการง่วงนอนได้เช่นเฟกโซฟินาดีน เลอราทาดีน เซเทอริซีน และสิ่งที่ควรคำนึงถึงก็คือยาตัวนี้หากใช้ในเด็กเล็กหรือว่าสตรีมีครรภ์เนี่ยควรที่จะปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรเนี่ยดีที่สุด
อืมดีเลยพี่ปูถ้างั้นน่ะนกขอ2 เม็ดเลยน้ำมูกจะได้หยุดไหลสักทีเบื่อมาก
เดี๋ยวก่อนการที่จะใช้ยาตัวนี้เนี่ยนะควรจะใช้สำหรับคนที่มีน้ำมูกใสเพราะถ้าหากว่ามีน้ำมูกเนี่ยเหนียวข้นเนี่ยมันจะทำให้เหนียวข้นมากยิ่งขึ้น และถ้าไม่จำเป็นไม่รำคาญก็ไม่ต้องใช้นะสำหรับสตรีมีครรภ์คลอเฟนิรามีนเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นยาแก้แพ้ที่ปลอดภัยที่สุดด้วยอย่าลืมนะคะการรับประทานยาเป็นเพียงแค่การบรรเทาอาการเท่านั้นการพบแพทย์ถือว่าเป็นการรักษาที่ดีที่สุด อ่ะนี่2 เม็ดทานซะแล้วทานยาเสร็จแล้วเนี่ยก็ดื่มน้ำตามมากๆด้วยนะจ๊ะ
ได้ค่ะพี่ปูขอบคุณนะคะ
นี่แล้วแอร์เนี่ยนะถ้าไม่จำเป็นเนี่ยแกก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะเพราะอยู่บ้านเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาไม่มีอะไรมากมายแล้วก็จะได้ช่วยประหยัดด้วย
จ้า จ้า จ้าทราบแล้วจ้า
ลดภาวะโลกร้อนด้วยนะ
จ้าแต่ว่าพี่ปูกินข้าวมาหรือยังเนี่ย
ยังเลย
เออ
ว่าจะชวนไปตลาดนัดนะเนี่ย
อ้าวเหรองั้นเดี๋ยวไปชวนพี่หน่อยด้วยดีกว่าเนอะ
ไป